ลงทะเบียนทันด้วย
ข้อที่สามคือ Giant Screen นะครับ
อ่า
อ่า
Giant เนี่ยไม่ได้แบบว่า Giant ในโดเรมอนอ่า Giant ก็คือใหญ่ Giant Screen ก็คือแบบว่าจอใหญ่มาก
ตอนนี้เราเหลือ
ไม่ต้องทอนครับพี่
เออถอนเถอะถอนเถอะ
ทอนทอนทอน
ประมาณสามสิบเอ็ด
การจะป่าซะหน่อย
ใจเนาะแฟนๆเข้าใจนะฮะ
สมมติสมมติว่าถ้าสมมติว่าเขาบอกโจทย์ว่าเป็นซูเปอร์แมน
เออ
มึงก็ทำท่าที่คิดว่าบ่งบอกความเป็นซูเปอร์แมนที่สุดอ่ะสมมติพูดถึงซูเปอร์แมนทำท่าอะไรอ่าสมมติมึงทำท่านี้มึงทำท่านี้แต่กูทำท่านี้
อ่ะ ใช่
ก็
ไม่
เดี๋ยวก่อน
แพ้
ตรงกันแต่ถ้าสมมติว่า
ใช่เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนมันมีมันมีคนทำท่านี้ด้วย
เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่ายากมาก
เอาจริงไหม
แล้ว
เอา
ซุปเปอร์แมนใส่เกงใน
ก็ไม่มีการเตรียมกันเลย
เอาจริงไหมผมดูหนังมาทั้งชีวิตผมไม่เคยเห็นซูเปอร์แมนทำท่านั้นเลยจริงๆ
สีแดง
ถ้าถ้าโชว์กางเกงในสามสองหนึ่งครับ <laughs>
เฮ้ย ไม่ผิด ไม่ผิด ไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิด
แค่ไม่เหมือนกัน
เจมส์บอนด์มีหลายภาค มีภาคหนึ่งทำแบบณนนท์
ใช่ อ่า
มีภาคหนึ่งมีไหม
อันนี้อันนี้คือเป็นภาพในวงกลมใช่ไหมที่
คือมันมีมันมันมันมีเพราะว่าเจมส์บอนด์อ่ะมันคือ intro มันเดินเข้ามาอย่างงี้มันเป็นวงกลมใช่ไหมมันก็เดินเข้ามามันเดินเข้ามาอย่างงี้ก่อนแล้วมันก็อย่างงี้ปุ๊บแล้วมันค่อยแล้วมันค่อยอย่างงี้ก็ได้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 เหมือน่กันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เออ ดึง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  อา แต่แค่คนละเลเวลกันเฉยๆ
ใช่ คือพี่ณนนท์ทำท่าสตาร์ทโฟร์ทำท่าจบ เท่านั้นเองอ่ะแต่เรื่องเดียวกันอยู่เรื่องเดียวกันอโปกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยว
มามากินกินไอ้นี่ไงมันมันต้องเอ้ยมันต้องมีน้ำเสียงด้วย
ก๋วย มันกินก๋วยเตี๋ยวไหมเหรอ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อโป
อ๋ออโปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อโปกินกิน
อโปอโป แต่วันนี้อโปอยากกินเคยเป็นคนที่ต้องใส่มาสคอตยัง
มาสคอตผมไม่เคย
โค้ชเคยเหรอ
ไม่เคย อ้าว
เคยเหรอ
อ้าว
ทำไมเราจำไม่ได้
อ๋อเคยเคยเคย
เคย
เอาไปถ่ายซีรีส์ครับ
อ
แล้วก็เล่น
อ่า
่า
เล่นแบบว่าเด็กเด็กแบบว่าต้องทำงานอะไรเงี้ยเออก็เลยไปอยู่ใน
ก็เลยต้องใส่มาสคอตอ๋อ
เออร้อนมากเลยนะสงสารอโปที่จริงสงสารอโปเออร้อนร้อน
จริงยากมากยากมากนะอ่ะเอาเสียงตบมือให้อโปอีกทีหนึ่งนะ
พร้อมนะครับ
ตายแล้วอันนี้ต้องขายด้วยเหรอ
อ่ะขายไป
อ่ะเดี๋ยวผมจะมาขายเจมินาย
อ่ะ
ไม่ขายไม่ขายคนนี้เก็บ
ขายยังไงดีอ่ะ
คนนี้คนนี้ไม่ขายคนนี้เก็บไว้อ่า
อ่า
เดี๋ยวพี่มิ้นกับน้องๆจะขึ้นไป standby ข้างบน
อ่ะ
อ๋อมีเงินจริงๆเลยเหรอครับพี่มิ้น
ใช่ ของจริงเราทำจริง
หรือว่าเราหนีไปเลยดี
ก็ดีนะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเหลืออีก ยี่สิบห้า นาที
อ่า
เอ้ย
มีพี่เตไหมอ่า
ซึ่งจะจะผ่านหรือไม่ผ่านขึ้นอยู่กับพี่มิ้นใช่ไหม
นี่นะฮะ
อ่า
ใช่
ตายแล้วอันนี้ต้องขายด้วยเหรอ อ่ะขายไป อ่าเดี๋ยวผมจะมาขายเจมีไนน์ อ่ะไม่ขายไม่ขายคนนี้
ขายยังไงดีอ่ะ
คนนี้คนนี้ไม่ขายคนนี้เก็บไว้
อ่า อ่ะงั้นผมขายคนนี้เอง
อ่าคนนี้เป็นยังไง
คนนี้นะครับเป็น Friends of เอส
ผมเป็นอ่าซีรีส์เรื่อง
เอฟ
My Love Makeup นะครับผม อ่า เป็นซีรีส์ที่เล่นกับเจมีไนน์ อ่า ครับแล้วก็ฝากเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะมีสิ่งให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อ่า
โอ้
แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรแต่เซอร์ไพรส์แน่นอนเร็วๆนี้มากๆครับติดตามฝากติดตามใช่
อ่า อันนี้ของโฟร์ทนะคะตอนนี้ถ่ายซีรีส์อย่างดุเดือดมากๆเลยนะอ่าแล้ว
ใช่แล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะมีสิ่งให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อ่า แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรแต่เซอร์ไพรส์แน่นอนเร็วๆนี้มากๆครับติดตามฝากติดตามใช่
อ่า อันนี้ของโฟร์ทนะตอนนี้คอนเสิร์ตนะคะไทย
ครับ งานงาน
ครับผม
ทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
งานอื่น งานอื่นยังไม่มีครับ งานอื่นยังไม่มีครับ มีแต่อันนี้แหละครับใช่ครับ
ฮันเน่ ฮันเน
พอกันเลย
ว่า
่
สองคนนี้
ไงครับน้องชาย
เปล่าไม่มีอะไรแค่ฮันเน่
ว่าไงครับน้องชาย
เออแล้ว
คือสุดๆอ๋อไม่พอเลี้ยงลูก โอเคเลย
อ๋อมีลูกแล้วเหรอครับ
อ๋อผมคือลูกพี่ อ๋อเลี้ยงยากไหมไอ้ตัวเนี้ย
เฮ้ย
ไม่ดื้อ ดื้อสุด
ผมไม่ดื้อนะครับ มองอะไรพี่ชาย มองงี้ผมเขินนะ
ๆน้องชาย